กัดครับ อืมอืมเรียบร้อยครับ โอ้โห กัดอยู่ตรงกลางโบนี่ครับ ตีล้อข้างนะครับผม โอ้ยตัวตะก๊อก เออ อ่ะนะครับ เจอแต่ไซส์นี้นะครับผม ไซส์เล็กๆปลาช่อนกัด เด็กตกปลาอะไรนะครับผมสีดำนะครับนี่ครับ หัวเท่าเหยื่อเลย เนี่ยครับเบ็ดมันแหวง เข้าแก้มเลย อ่ะโอเคครับฝากผลงานด้วยครับเด็กตกปลาอะไรครับผมสีดำ สีรถมากครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับตัวนี้เล็กเกิน แขก